Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on a trigger. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
สวัสดีนะครับทุกท่าน ที่เข้าชม วิดีโอนี้ channel นี้ชื่อว่า Gap Gamer TV ครับ วันนี้จะมาบอกข่าวดี คือเราจะอัดคลิปได้ทุกเมื่อ แล้วตอนนี้คุณก้องเขาก็กลับมาจากทะเลแล้วครับ เราจะมาบอกข่าวดีเรื่องนี้ เราจะอัดคลิปทุกวัน ก็ไม่ทุกวันน่ะ แต่ว่าครับ ถ้าทุกวันมันไม่มีคอม ผมไม่มีคอมครับ ต้องไปบ้านหุ่นกล้องครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกข่าวดีแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิป แล้วก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย